อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตะลุย Toriko Gourmet Survival ภาคสอง ใน พี เอส พี กัน ภารกิจที่จะลุยกันวันนี้ก็คือ สถานีที่สองภารกิจที่หก Coco Toriko แล้วก็ อ่า
うん。さあ、
จำจำชื่อไม่ได้
探索を始めよう。
คนที่ใช้หมัดถอดกระดูก เอาละ ผมไม่โดนเนี่ย เออปล่อยมือไปแล้วกัน เนื้ออะไรวะอีกสิบโลที่ต้องหา เดินไปเรื่อยๆ มังกรคานวืด ก็ไม่น่าจะใช่ เนื้อสัตว์ล่าในเควสนี้ อ้อ โอ้โหโดนไป มีคนถามมาว่า เปิดปิดเลือดยังไงกด select ครับ อย่างนี้ ปุ่ม select
いいものだね。
ก็นะ แล้วแต่ตั้งค่าถ้าเล่นโดยใช้คีย์บอร์ดก็อยู่ที่การตั้งค่าที่ก็แต่ละคน ส่วนถ้าเล่นโดยใช้จอยเสียงเพิ่มก็ปุ่ม select นั่นแหละ เนื้อน่องเดียว หนักหลายโลที่เล่น
よし。もらっていこう。
เนื้อหนึ่งก้อนแค่นั้นก็หกกิโลนะ โลกกูเม่ที่มันโลกกูเม่จริงๆ ไม่ไม่ใช่โลกกูเม่สิ่งมีชีวิตในเรื่อง Toriko สิ เพราะสัตว์ในโลกกูเม่โหดกว่านี้เยอะ
無理を言ってついてきてしまって。
อืม สู้ตีกับแก๊งวูดพวกนี้เหรอ นั่นมันหินต้องเก็บด้วย เสียดายเฟรนที่ไม่ได้มาในเควสนี้ด้วยจะได้ทำอาหารกินด้วยเลย
いただこうか。
ตรงนู้นก็มี โอเค อ่าไปไหนดี
いいものだね。
ลองทางนี้ก่อนนะกัน ดำน้ำแบกว่ายหาปลา น่าจะใช่แล้วล่ะ
水路の。
ภารกิจให้มาทำอะไรสักอย่างในน้ำ กด L ค้างไว้เพื่อเป็นการล็อกเป้านะครับ
あいつを狙うとしよう。
แต่คงไม่เหมาะกับ Coco ที่ใช้กลุ่มพิษโค้งขนาดนั้น อ่าโดนด้วยแฮะ แต่ไม่ได้รู้ตัวให้เล็งไว้นะ
ターゲットはあいつだ。
อันนี้คือ
獲物はこいつだ。
น่าจะเป็นปลามากุโร่หมึก ปลาตัวแรกเลยที่โผล่มาในโทริโกะ จากการผ่านกดอาค้างไว้กดสามเหลี่ยม
獲物はこいつだ。
จะเป็นการขู่ knocking พอขัดตัวปุ่ม knocking ไว้ว่ายไปใกล้ๆแล้ว
あいつを狙う。
กดสามเหลี่ยมจะเป็นการ knocking แบบฉับพลัน
任せてもらえます。
แต่วิธีใช้จะเสียเลือดด้วยดังนั้นไม่ควรใช้บ่อยๆแล้วก็
あいつを狙う。
knocking สัตว์ ที่เวลสูงของเราไม่ได้เราต้องกลับมาประเภทที่หลอดเลือดสีฟ้าก็จะ knocking ไม่ได้จนกว่าหลอดเลือดจะเป็นสีเขียว
あいつを狙う。
โอเค
僕が出ます。
เคลียร์ปลาหมดแล้ว ภารกิจไม่ใช่หาเนื้อปลาฮะ แต่เป็นอีก ฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ ไก่ สีน้ำเกลือเป็นน้ำมันเลยเนาะ โอ้ตัวไงอ่ะ อู้อู้เวลยี่สิบแปดด้วยเอาแล้วไง โอ้โหห่างฟาดทีดูเรื่องเลย โอ้ยที่แคบเราเสียเปรียบเนี่ย ไปที่กว้างๆก่อน
獲物はこいつだ。
โอ้อารมณ์แบบจระเข้กากาไก่เกาะไหมฮะ เล่นด้วยยากแล้วอย่างนี้
あいつを狙うとしよう。
ยีมีคนมาช่วยถ้าคนเดียวคงไม่ไหวแต่ถ้าเป็นโทเอโกะนี่กดโอจับลากได้สบาย จะไม่ใช่จับลากจับทุ่มเอออย่างนั้นแหละ Coco ทำไม่ได้
あいつを狙う。
นี่ครับต่อให้เลือดเป็นสีเขียวแล้วมัน knocking มันไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า มันเวลเยอะกว่าเรามาก Coco เวลแปดเวลยี่สิบแปด อ่านั่นมันใบแฮมนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวของคนนี้เสร็จให้ไปเก็บ Coco ก็มีค่าก็แบบเขาโคตรฮะกด X สองครั้ง เปล่าวะไม่ใช่ X แล้ว O จะเรียกพิษ
行くぞ。
ค้างคาวคู่หูไม่ค้างคาว อีกาเอเพอร์โคคู่หูมาขี่ อ่าเสร็จแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
あいつを狙うとしよ
任せてもらえますか。
โอเคสองตัวเรียบร้อย
う。もう猛獣はいないみたいだ。
อู้ตัวหนึ่งให้เนื้อก็สิบสองกิโลกรัมฮะ
あの状況。
ありがとうですが、
ตัวออกจะใหญ่
グルメない。
ให้แค่เก้าสิบสองกิโลกรัม
その気持ち。
はい。精一杯頑張り。
อ๋อ กดสตาร์ทสคริปต์กันคุยก่อนนะกัน นี่มัน อะไรอ่ะ ลาวาเหรอกินได้ไหมฮะ
いいものだね。
โอเคเดี๋ยว เก็บใบ ใบแฮมแล้วก็กลับฐานส่งภารกิจ
いいものだね。
ไอ้พึ่งพวกนี้ก็ตีได้นะครับแล้วจะได้เป็นผงเครื่องปรุงแต่ว่ามันสุ่ม drop บางทีก็ไม่ drop แต่บางทีก็ drop ดังนั้นก็ลุ้นอย่างเดียวอ๋อไม่โดน ไม่โดนแล้วเออก็ได้แหละ ไม่ drop ตัวนี้ล่ะ อ่า ไม่ drop ให้ดูเป็นตัวอย่างไงฮะ แต่ผงเครื่องปรุงนั้นก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้เหมือนกัน เพราะเวลาไปทำอาหาร เพิ่มความสามารถก็กดๆไปเถอะ อ่านไม่ออก นี่ยังไงอ่ะ เหมือนหมูเลย เฮ้ย หอยหมู หอยหน้าหมู
もらっていこう。
ไม่เคยเห็นในอนิเมะกับมังงะเลยฮะสงสัยเป็น สิ่งมีชีวิตพิเศษเฉพาะในเกมละมั้ง กด X ของทีจะเป็นการว่าว่ายน้ำเร็วขึ้นนะครับ อ่า แก๊งฮูดเกิดใหม่ตัวเดียว ไม่เป็นไรเป็นไปเถอะ Coco กดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมรัวๆแล้วกดค้างไว้จะเป็นการปล่อยพิษระเบิด แต่ตบรัวๆเป็นคอมโบดีกว่าฮะ ก่อนจะกลับไปแมปนั้นด้วยดีกว่า ดูซิว่าจะมีอะไรให้เก็บบ้าง น่าจะเป็นลูกไม้ของสามชิ้นละมั้ง อืม พี่ปูง่ำบึกกับลูกไม้ระเบิดได้ ตุ้ม ปลาไม่พ้นโดนรัศมีระเบิดด้วยเลยครึ่งหลอด เห็นลูกแค่นี้แต่ damage แรงใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย
もらっていこう。僕の勝ちだね。
ได้มาแล้วขาพี่ปูง่ำบึก นี่ยังไงอ่ะ เออดูชัดก่อนแล้วค่อยเก็บ ใสๆมันคืออะไรวะ
もらっていこ
ช่างมันเถอะ
う。
ปาปากลับก่อนจะเผลอโดนระเบิด
もらっていこう。
จนเทลโกเม่โผล่มา ใน Toriko Gourmet Survival นี้ถ้าเลือดเราหมดหลอดเทลโกเม่ก็จะโผล่มาแทนครับ แม้ว่าจะโคตรเก่ง แต่ว่า โดนตบทีเดียวม่อง <laughs> ดังนั้น พยายามอย่าให้หมดหลอดเถอะ จะยกทำไมวะ Toriko โอ้โห โคตรเกรียน
やりました。
อ่ะห่อขาวๆนี่คือ อาหารฉุกเฉิน ที่เราเตรียมมาก่อนเข้าภารกิจครับ กดสามเหลี่ยมแล้ว เอ๊ะไม่ใช่กดสามเหลี่ยม กด R วงกลม
いいものだね。
นี่ก็จะกิน แล้วอาหารบางอย่างก็บวก status ด้วยนะครับ แต่คงบวกชั่วคราวคล้ายๆ buff น่ะ ปล่อยมังกรคางยื่นไปเราไม่สนไปส่งภารกิจอย่างเดียว เพราะเนื้อมังกรคางยื่นมันมีเยอะแล้ว จากภารกิจที่ผ่านมาแล้วก็การออกรอบเก็บเนื้อ เก็บเวลเองด้วย สังเกตดีๆนะครับว่า เกาะเนี้ยเกาะบาร์บีคิว แม่น้ำน้ำมัน พื้นดินที่เหมือนกับเนื้อย่าง แล้วก็เมื่อกี้แบบที่มีแกงทูก็เป็นเตาตะแกรงเลยอะ เป็นเกาะที่สร้างสรรค์จริงๆ แต่ไม่เหมาะกับคนที่เป็นมังสวิรัติเนี่ย <laughs> โอเค จบภารกิจเรียบร้อยแล้วครับ
おかえりなさいませ。
เย่ เนื้ออะไรเนี่ยสามร้อยกิโลกรัมที่เราได้มา อืม เอาเถอะ โอเคครับ จบสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย